ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 68 ลาวพัฒนาออก 851 679ครับเลขล่างก็ออก16เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 เน้นที่ 4ครับ4กับบ่มา3กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หลัก6มี62 63 64เนาะพี่น้องเนาะออก16นะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ กับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ บนล่าง ครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ7กับ8นะครับ7กับ8เน้นนะพี่น้อง ครับเน้นที่8นะครับ ครับส่วนจับคู่ด้วยพี่น้อง72 73 74นะครับ8 82 83 84 9 92 93 94นะครับ
แบบที่บ่มีไส้ก็มี ยายหอม แบบที่บ่มีไส้ก็มี
ครับ ครับปูเน้นให้ที่8นะพี่น้องเนาะ ครับ82 83 84นะครับ เอาระวังหลัก 7หลัก9ได้พี่น้องเด้อ ครับมักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่1 ธันวาคม 2568ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่8พี่น้อง ครับจับคู่ก็มี72 73 74 82 83 84 92 93 94เนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะไปเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่นะครับ ลาวพัฒนา1 ธันวาคม 68ครับ7กับ8เน้นที่8พี่น้อง ครับ72 73 74 82 83 84 92 93 94นะพี่น้องเนาะ ครับสูตรใหม่ครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชเนาะพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม